อืม ทำอะไรกูไม่ได้หรอก มาดิไอ้สัตว์จะไปไหน เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะตัวละครลูกรักของผมได้ทำการบัฟไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับทางด้านของ Kil'Groth นะผม นี่คือตัวละครที่เรียกว่านานๆเลยนะกว่ามันจะ buff ทีหนึ่งนะซึ่งบอกตามตรงนะว่าก็ดีนะก็ มาปรับอะไรบ้างนะก็ผมจะมีรูปเปรียบเทียบระหว่าง skill หนึ่ง skill สองของแต่ละแมแต่ละ patch นะผมก็จะประมาณนี้เนาะส่วนทางด้านของ skill หนึ่งใน patch patch ปัจจุบันนั้นก็ ก็คือจะลด cooldown นะตอนแรกผมจำได้ว่ามันไม่ได้ลด cooldown เยอะขนาดนี้นะตอนแรกเท่าที่ผมเคยดูนะ ตอนแรกนี่คือแบบเต็มที่นะจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า มั้งถ้าเกิดว่ามีลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเอ่อถ้าแบบลดเต็มที่เลยนะจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ สี่วิ สี่วิสิอย่าเรียกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ สี่วินะถ้าเกิดว่าเราออกของ ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะอยู่ที่ สี่ วินาทีนะในช่วง late game แต่ว่าใน patch นี้เนี่ยมันปรับมาให้เหลือ เก้าจุดห้า วิ ถ้าลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเหลือที่ประมาณ สอง วิเองนะหรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด วินะถ้าจำไม่ผิด ใช่น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีนะเพราะว่าใน patch ก่อนเนี่ยถ้าดูจากรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่า cooldown ในช่วงแรกนั้นจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเอ็ด วินาทีนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น สิบสองถึงเก้าจุดห้า วินาทีนะก็ทำให้การไหลลื่นของ skill หนึ่งก็ดียิ่งขึ้นนะก็ผมแนะนำก็ออกเป็นของลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนาะ ส่วนทางด้านของ skill สองเนี่ยก็ skill สองเนี่ยไม่มีอะไรมากนะก็คือจะทำให้ลด cooldown ในช่วงต้นเกม มากเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นมันอยู่ที่ สิบสองถึงเก้า วินาทีนะแต่ patch นี้ปรับมาเป็น สิบถึงเก้า แล้วก็ทำให้ช่วงต้นเกมนั้นไหล ไม่สิต้องเรียกว่าช่วงต้นเกมทำให้เราสามารถรีเลือดได้ไวกว่าปกติมากนะ ถ้าเปรียบเทียบแล้ว late game ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แต่แค่ช่วงต้นเกมอาจทำให้เราไหลลื่นได้มากยิ่งขึ้นในการดูดเลือด เพราะถ้าไป patch ก่อนเนี่ยกว่ามันจะกว่าจะดูดเลือดเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่นี่คือปรับมานะว่าดีมากเลยนะสำหรับ patch นี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรูไอเทมพลังแฝงกันดีกว่าเนาะ ส่วนนี้ก็คือรูไอเทมพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะผมก็ตามภาพนี้เลยเนาะ ส่วน rune ผมใช้เป็น rune พวก Awake สิบ Spirit สิบ แล้วก็แล้วคอสิบเนาะ ซึ่งความจริงเนี่ยอันนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะออกเป็นแบบนี้ก่อนนะ นี่แบบนี้แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยถ้าผมไม่เจอเวทเยอะจริงๆ ผมจะไม่ออกทอยนะ เพราะว่าสุดท้ายผมจะไปออกไอ้นี่แทน อันนี้คือเซตแบบว่าพื้นฐานเลยนะสำหรับ Kil'Groth เพราะว่าผมจะเอา Aegis มาลด cooldown ไง แต่ถ้าเกิดในกรณีไม่ได้เจอพวกตัดเลือดเยอะๆเนี่ย ผมก็อาจจะเป็นเซตแบบนี้แทน อ่า อันที่สี่เนี่ยคิดดูว่าคุณจะเอาอะไรจะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นี่ เพราะความจริงแล้ว Kil'Groth ขอแค่มีทารอนมันก็สู้ในตัวในแบบของมันได้นะ อันเนี้ยผมจะเอามาก็ต่อเมื่อเจอ เวทเยอะๆ ถ้าไม่เจอเวทเยอะก็แนะนำว่าออกเป็นนี่เลยก็ได้โอลินวิว คือโอลินวิวเนี่ยมันมีผลตรงที่เพราะยังไงตัวเราก็ต้องไปสู้แบบต่อหน้าอยู่แล้วอะ มันเลยแบบว่า ก็สามารถออกได้ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเจอแบบ ประเภทประเภทแบบดูดเลือดเยอะๆ ผมก็จะออกตามที่ผมเคยบอกไปเมื่อกี้นะ อ่า นี่ ส่วนเซตที่ผมจะเล่นประจำนะจะเป็นเซตนี้ นี่เจเซตนี้เลยนะ เป็นเซตประจำเลยนะ เซตประจำผมจะเป็นเซตนี้เลย ก็ประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกด like กด share กด subscribe เพื่อใจคนทำคลิปเนี่ยผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยผม ไปดูกัน อือหือตอนนี้ เรียกว่าน่าจะอันนี้อยู่มั้งเจอไอรินะ ไอริต้นเกมพวกเราเล่นได้นะ แต่ late game เนี่ยพวกเราจะเล่นยาก แถมเจอเฟนิกซ์นะ เฟนิกซ์ก็ปรับ patch มาใหม่นะ ก็ skill หนึ่งแรงนะ แต่ว่าท่าสองมันค่อนข้างที่จะแบบเล่นยากหน่อยนะท่าสองเพราะเพราะตั้งแต่ไม่สามารถอันนี้ได้เนาะไหลได้ แต่คิดว่าน่าจะสู้ได้ ถ้าเพื่อนเราเล่นดีนะ ว่าเล่นได้
ยินดีต้อนรับสู่ Aov ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้แย่แล้ว โอ้ต้นเกมมันมีคนช่วยอ่ะ
I'm the captain now.
Spear fishing!
ถูกโจมตี
กูลืมไปเลยว่าเฟนิกซ์ไอ้นี่ได้ อืมว่าแล้วเชียว โอ้กูโดนลุมทุกรอบเลยอ่ะ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืม
An enemy has been defeated.
Apex Predator!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
หืม
You have defeated an enemy.
ดีนะดาดาเข้าสู้ เนี่ย
You have been defeated.
นี่คือเอาจะเอาให้เต็มที่เลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Defeated. An ally has been defeated. Shut down. Bloodbath.
เนื่องจากว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะปิดเร็วนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาส่วนโบนัสที่ที่ผมได้เล่นมามาให้ดูนิดนึงนะครับผมก็มันประมาณนี้เนาะ
ไม่ได้หรอก มาดิไอ้สัตว์จะไปไหน
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวการปรับใหม่ของ Kil'Groth นะผมก็สำหรับผมคิดว่ามันก็ยังเหมือนเดิมแหละก็คือมันก็แพ้ทางตัวประเภทแบบอ่าหายตัว หายตัวหรือไม่หายตัวไม่ค่อยไม่ค่อยแพ้หรอกพวกแบบอมตะพวกแบบพิ้วเนี่ยก็แพ้เหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่มีอ่ะไม่มีอะไรขัดเลยนะอยากให้แบบ skill หนึ่งเนี่ยเป็นเปลี่ยนจากอะไรนะ ลดความเร็วขึ้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวิเปลี่ยนเป็นใบแทนได้ไหม ถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่จะดีมากเลยถ้าเป็นเป็นใบอ่ะใบสองวิจะดีมากเลยนะ มันน่าจะดีกว่านี้เยอะ การที่มันลด cooldown สี่วิอย่างน้อยเป็นใบน่าจะดีกว่าเยอะเลย อีกอย่างหนึ่งคือปลาไหลมันไม่ใช่ตัวที่พลิกเกมอ่ะ อย่างน้อยให้มันแบบถ้าแบบ cooldown นานๆแบบเนี้ยอย่างน้อยเอาเป็นตัวที่แบบสามารถควบคุมเกมได้หน่อยก็ยังดีนะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องการ dash เนี่ย dash ดีมันก็ dash ดีขึ้นแหละ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน skill สองเนี่ยก็ cooldown ไวขึ้นนะ ต้นเกมใช้คำว่าต้นเกมนะ ส่วน late game ก็เหมือนเดิมแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ยังไงนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการมารีวิวนะผม ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกด like กด share กด subscribe เพื่อกำลังใจคนทำคลิปนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ไว้เจอกันครับผม ไปแล้วครับผม